สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรา webinar กันในหัวข้อ Observability นะครับ The All-in-One Observability นะครับหลายคนสงสัยว่า Observability คืออะไรเนาะเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า Monitoring หรือว่า Performance Monitoring Application Monitoring นะครับเหล่านี้คือ generation แรกของการ Monitoring เนาะนะครับคอนเซปต์ของการ Monitoring เนี่ยก็คือเราพยายามเฝ้าระวังพยายามเช็คสุขภาพ ของทุกอย่างที่ดูได้เนาะเช่น Network เช่นแอปพลิเคชัน เว็บไซต์ หรือว่า โปรแกรมต่างๆนะครับที่มีขึ้นในองค์กรเราเนาะนะครับเราต้องการรู้ว่าเหล่านี้เนี่ยทำงานปกติไหมเนาะแล้วก็มีเครื่องมือไป plug in กับมัน ไปดึง log ไปดึง uptime downtime มาดูนะครับเป็น dashboard เนาะแต่เราก็ยังเห็นแค่ว่า จะเห็นแค่ว่ามันเปิดหรือปิดเนาะ นะครับบางทีเราอาจจะวิเคราะห์ไม่ได้ อาจจะ พยากรณ์ไปข้างหน้าไกลๆไม่ได้เนาะนะครับผมจึงมีคำใหม่ขึ้นมาคำว่า Observability นะครับ เพราะว่า Observability เนี่ยคือมันจะมี metric การมองที่ลึกกว่า monitoring เนาะ monitoring เนี่ยจะเห็นในสิ่งที่เรารู้ เช่น จะเห็นพวก CPU จะเห็นพวก hard disk ถ้าเรารู้ว่า CPU มันทำงาน 80%เนี่ยคือผิดปกติแล้ว ถ้า hard disk ทำงาน 50%เนี่ยคือ แจ้งเตือนละ นะครับ คือเห็นสิ่งที่รู้เนาะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่เห็นข้างหลัง เช่น เราไม่เห็น log ไม่เห็น coding ต่างๆเนาะนะครับ Observability เนี่ยทำให้เราเห็นมากขึ้นทำให้เราพยากรณ์ได้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ แก้ปัญหาได้เร็วขึ้นเนาะ ลดระยะเวลาในการหาปัญหาของฝ่าย IT นะครับ วันนี้ เรามี tool ตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยให้องค์กรเนี่ย เข้าใกล้คำว่า Observability เนาะนะครับเดี๋ยวผมขอมีพี่ต้อนะครับเล่าให้ฟังว่า New Relic นะครับที่เราหยิบขึ้นมาวันนี้เนี่ย มันช่วยให้องค์กรเนี่ยมี Observability อย่างไรบ้างนะครับขอเชิญพี่ต้อเลยครับ
ครับผม โอเคครับผม วันนี้นะครับเนาะเรามา พูด Product เลย Product ชื่อว่า New Relic นะครับ New Relic เนี่ยเขานิยามตัวเองว่าเป็น All in One Observability Platform นะครับ ก็ถามว่ามัน เป็น Observability ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็ ข้อมูลนะครับData ทั้งหมดนะครับของการใช้วิเคราะห์เนี่ย ทาง Engineer ส่วนมากก็จะ มาดูในส่วนที่เป็นเฉพาะของเขานะครับ แต่ว่าตัว New Relic เนี่ย เขาจะ รับทุกข้อมูลนะครับที่เป็น IT ของทาง Engineer ว่าจะเป็น Network Engineer นะครับ หรือว่าเป็นพอจะมี Database มีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ รับเข้ามาหมดเลยนะครับ ตัว New Relic เนี่ยเขาเริ่มมาจากการทำ APM เนาะ Application Performance Monitor นะครับ จากนั้นเขาบอกว่ามันไม่เพียงพอละนะครับ เขาต้องรับจากทุกซอสนะครับ จากทุกซอสทุกมุมนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุด นะครับผม เขาก็บอกว่า มีกว่านะครับ 25 ล้าน engineer นะครับที่เข้ามาดูนะครับ ใช้ตัวเนี้ยเข้ามาช่วยนะครับ เพราะเขามีมากกว่า 25 ฟังก์ชันเลย และแต่ละฟังก์ชันเนี่ยเขาก็จะแยกออกไปดูแต่ละ solution ได้อีกนะครับ พวกไม่ว่าจะเป็น งานของทางฝั่ง network ของ Dev ของเว็บของ Security นะครับ Monitor Mobile Monitor Cloud อยู่นี้มีทั้ง Monitor หลายอย่าง Monitor AI ด้วยเช่นกันนะครับผม ก็มาดูว่าปัญหาหลักๆนะครับของมอนิเตอร์ ที่มีอยู่นะครับ ว่าเขา ติดอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยก็คือการ downtime มีมอนิเตอร์ละแต่ยังมี downtime ทำไมถึง downtime นะครับทำไมถึง downtime ก็ต้องไปหาวิธีแก้ไปหาดูต้นเหตุของการแก้ไข ซึ่งตัวเนี้ยกว่าจะเจอนะครับ บางทีเราดูแค่จุดที่เขา มอนิเตอร์มันจะไม่พอ นะมันไม่ไปผูกกับตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเชื่อมต่อกันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ทำให้ บางทีถ้ามีเว็บขายของเนี่ยมันก็เอาแล้วรายจ่ายรายได้ลดลงไป นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ คนที่มีความรู้นะครับ ความรู้นะครับ บางทีNetwork Engineer เขาก็จะดูแค่ Network เท่านั้น เขาก็ไม่ได้ดูถึงแอปพลิเคชัน เขาก็ไม่ได้ดู ได้ว่า Database เป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นในการมอนิเตอร์เนี่ย การมอนิเตอร์ที่ มีคนที่มีความรู้แล้วก็ดูครอบคลุมก็คือคนที่ทำขึ้นมานะครับ Dev ก็ต้องดูได้ว่าฟังก์ชัน Dev ติดอะไรตรงไหน เมื่อ on production แล้วเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้คนเขียนเขาก็จะรู้เองนะครับ ตัวนี้ก็จะมาช่วย ในการมองเห็นมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะ แล้วก็ ในการใช้ tool ในการดูแต่ละครั้งนะครับ แต่ละ เว็บหรือแต่ละแอปพลิเคชัน หรือแต่ละ network ก็จะใช้ tool ที่ต่างกัน เพราะฉะนั้น cost ก็จะบวมขึ้น เพราะต้องซื้อหลาย ๆ tool 4 5 6 tool มารวมกัน แต่ว่า New Relic จะเป็น tool เดียวนะครับที่เข้ามาตอบโจทย์ทั้งหมดนะครับผม ดูอย่างในสไลด์นะครับก็จะมีทีมหลาย ๆ ทีมนะครับ ทีม Infra ทีม Secure ทีม DevOps ทีม Web นะครับ ทีม AI ทีม Mobile ทีม Network ต่าง ๆ นะครับ ทุกคนส่ง log เข้าไปนะครับ ส่ง log เพื่อเข้าไปมอนิเตอร์ นะครับ บางที่ก็อาจจะมีในส่วนที่เป็นCentralized log นะครับเนาะแล้วก็มาดูมอนิเตอร์นะครับ มา track ต่างๆนะครับ ส่วน tool ที่ใช้ monitor ก็มีหลาย tool นะครับ ทางฝั่ง Kubernetes ก็จะมีตัว monitor ของเขาเองนะครับ พวก Serverless ก็จะมีตัว monitor พวก APM ก็มี monitor นะพวกนี้เขาก็จะ มารวมกัน monitor นะครับ ซึ่งตัว New Relic เนี่ย เขาจะเอา tool เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ทุกสาเหตุทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับ แล้วก็ทุกๆทีมก็สามารถมาทำงานร่วมกัน ในการใช้ตัว New Relic เข้ามาช่วยในการตอบโจทย์ได้นะครับผม ทุกๆทีมนะครับ จะเห็นทุกปัญหาเลยนะครับ อยู่ที่เรา tag ให้ว่าเราจะให้ใครเห็นอะไรบ้าง ดู Error นะครับ ดู Browser Mobile ทำ Synthetic นะครับ เว็บดู Synthetic Test ได้นะครับผม หรือดูพวกAPM พวก Database นะครับ Serverless ต่างๆนะครับ ดูได้หมดเลย นะครับ ดูพวก Host VM Container ต่างๆ ก็อาจเป็น Infrastructure นะครับ อันนี้ก็ดูได้เช่นกันนะครับผม แล้วก็มันก็จะ tag ให้นะครับ tag ความเชื่อมโยงต่างๆให้นะครับ ว่าแต่ละอย่างเชื่อมโยงกันยังไงบ้าง นะครับ จนไปถึงปัญหาที่เกิดนะครับ เว็บมีปัญหานะครับ เว็บมีปัญหาเปิดไปให้ ทาง dev dev จะแก้ยังไง dev ก็ไม่รู้ dev ก็ถามว่ามันเป็นที่หน้าไหน นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะ tag ได้ว่ามันเป็นที่หน้าไหน แล้วก็ เข้าทำอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ ผมบรรทัดไหนนะครับ ที่เกิดปัญหาในการทำปัญหานะครับ ตัวนี้จะเข้ามาช่วย ก็หลาย ๆ ที่นะครับ Customer ของ New Relic นะครับ ก็มี เยอะนะครับ อย่างที่เราเคยคุ้น ๆ ก็อาจจะเป็น Adobe Adobe ก็จะใช้ตัว New Relic นะครับ GitHub ก็ยังใช้นะครับผม Spotify นะครับ นี่ใช้ New Relic ในการ Monitor นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เขาดูได้ทั้งเป็น Monitoring นะครับผม แล้วก็ track ปัญหานะครับผมแต่ละปัญหานะครับ แล้วก็มีการ debug นะครับ ก็คือหา root cause ว่า สาเหตุที่แท้จริงของ ปัญหานั้นคืออะไรนะครับผม ส่วนของ Monitor นะครับ ก็จะมี dashboard แยกให้ มี dashboard สีแดง สีเขียว สีเหลือง อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมี alert นะครับผม แล้วก็ track เข้าไปเรื่อยๆนะครับ คลิกต่อไปเรื่อยๆ ก็จะไปหา incident ได้ นะครับผม แล้วก็จะดูถึง จุดที่เกิดปัญหาเลยนะครับ ลดเวลาในการค้นหาได้อย่างชัดเจนเลยนะครับผม แล้วก็ช่วยในการ debug นะครับ debug ได้ถึง root cause นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะรู้ได้เลยว่า ปัญหาจริงๆ ไม่ใช่เป็นที่สมมติเว็บช้า นะครับแรมก็ไม่ได้เป็นอะไร นะครับ จริงๆ แล้วปัญหาจริงๆ อยู่ที่ Database มันก็จะ track ไปที่ Database แล้วก็ดูได้ว่าตรงไหนที่มันทำให้มีปัญหานะครับ ตัวนี้จะเข้ามาช่วยเลยอย่างชัดเจน นะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ มีการ หลาย ๆ ทีมนะครับ ทีมเนี่ยจะมา อยู่ในโปรเจกต์อยู่ในโครงการนะครับผมแล้วก็ช่วยกันมอนิเตอร์แล้วก็มีการทำ SLA ด้วยเช่นกันนะครับ track ปัญหาการแก้ไขปัญหานะครับ สามารถวัดผล KPI ของทีมต่างๆ ได้เลย นะครับผมจากนั้น ที่สำคัญ New Relic มีฟังก์ชันที่เป็นทางด้าน Security นะครับ มีการตรวจสอบช่องโหว่ นะครับ โดยเอา log ต่างๆ เนี่ย มาดูหาช่องโหว่ ที่จะเป็นไปได้ที่สามารถเกิดขึ้นได้ นะครับ ของไม่ว่าจะเป็นโค้ดของแอปพลิเคชันต่างๆ หรืออะไรทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่ส่งเข้ามาหา New Relic นะครับ New Relic จะ หาช่องโหว่ให้นะครับ มีการทำ vulnerability management นะครับผม ก็จะเข้ามาช่วยเช่นกันนะครับ ก็คือ เริ่มจะเป็น total solution แล้วครับ คือส่งเข้ามานะครับส่ง log ไม่ว่าจะเป็นจากไหนก็ตาม ได้แม้กระทั่งเป็น CI/CD นะครับ ทาง Dev นะครับ ส่ง log ในการพัฒนาเข้ามา บางทีเราไม่ได้สนใจว่าเราพัฒนาแล้วเรามี error ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เราไป ส่งเข้าไปให้ New Relic บันทึกแล้วก็ ทำ report ขึ้นมาว่าอ่ะตอนนี้โปรเจกต์นี้มี bug อยู่มี error อยู่ นะครับ ตรงไหนบ้างนะครับ ตัวเนี้ย New Relic จะบอกได้เลยทันทีนะครับผม อันนี้ก็เป็นคร่าวๆคุณสมบัติของ New Relic นะครับ ซึ่ง วิธีการขายเลยแล้วกันนะครับ ไม่ยากนะครับ New Relic คิดต่อคนนะครับ กี่คนที่ใช้งาน นะครับ แล้วก็ จำนวน กิกะไบต์นะครับ ที่ใช้งาน นะครับ คิดตามจริงเลยนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นโมเดลที่ New Relic คิดเงินนะครับ ซึ่ง ทีนี้ เดี๋ยวครั้งหน้าเนาะเราจะมาพูดถึง New Relic อีกทีหนึ่งว่าหน้าตามันเป็นยังไง นะครับทำอะไรได้บ้าง มีฟังก์ชันอะไรให้ดูบ้างนะครับ ครั้งหน้าจะเห็นเลย เปิดให้ดูว่าภาพของ New Relic นะครับ มันง่ายยังไง นะครับ ซึ่ง New Relic เนี่ยเขาก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ เร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะพูดในส่วนที่เป็น roadmap ของเขาว่าเขาจะ มีอะไรเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ก็ roadmap หลักๆของ New Relic เลยนะครับ New Relic จะทำ DevOps ให้เป็น DevSecOps นะครับ จะเพิ่มฟังก์ชันที่เป็น Security มากยิ่งขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะ Dev จะ Ops นะครับ ทุกคนจะเห็นภาพเดียวกันนะครับ จะเห็นถึงสาเหตุที่แท้จริงนะครับ ลดการส่งข้อมูลไปมาไปมาให้การแก้ไข รับเคสมาส่งไปให้แก้ แก้ตรงไหนไม่รู้ก็ต้องกลับไปถามว่าเป็นที่หน้าไหนเพจไหนอะไรยังไง error ตรงไหนนะครับ ซึ่งถ้าส่งมาปุ๊บ จริงๆ Dev สามารถ track ได้เลยว่ามันอยู่ตรงไหน ปัญหาอยู่ตรงไหน เกิดตัว error ตรงไหน เพราะ New Relic จะ track error ให้เลยนะครับผม ตรงนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเราก็จะใช้ในส่วนมอนิเตอร์หลาย ๆ ตัวเข้าไปนะครับ monitor mobile monitor error track ต่างๆ monitor application monitor log นะครับ monitor พวก Docker นะครับ Container Monitor Infrastructure Network Monitor พวกนี้ New Relic ทำได้หมดนะครับ เอามารวมที่ Product เดียว คือ New Relic นะครับ ทุกอย่างจะ monitor ผ่านตัวนี้ DevOps จะเห็นทุกอย่าง DevSecOps ก็จะเห็นทุกอย่าง Security ก็จะเห็นหมดทุกอย่างนะครับผมเขาเลยว่าเป็น all in one observability platform นะครับสำหรับทุกๆคนเลยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาทำได้ทั้งหมดนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ ทุกทีมนะครับ ทุก tool แล้วก็ทุก Data เอามารวมอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวก็คือตัว New Relic นะครับผมถามว่า roadmap ของเขานะครับ เขาจะมาตอบในส่วนที่เป็นหนึ่งนะครับ ก็ให้มีความเขาเรียกว่าง่ายๆคือให้มีความการมองเห็นได้อย่างเท่าเทียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dev เป็น Op เป็น Sec นะครับ เห็นกันได้อย่างเท่าเทียมทั้งหมดนะครับ ผมตั้งแต่2 end to end เลย เห็นหมดตั้งแต่ต้นทางตั้งแต่โค้ดนะครับ การเขียนโค้ดมี error ไหมช่องโหว่อยู่ที่โค้ดหรือเปล่านะครับ ไปจนถึง on production นะครับ production การใช้งานมีปัญหาตรงไหนไหนใช้งานแล้วมีปัญหานะครับ ทุกคนจะเห็นหมดเท่าเทียมกันนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าเป็น enable full life cycle นะครับ ก็เห็นนะครับทุก loop ทุกวงทุกขั้นตอนเลยแล้วกันนะครับดู roadmap ของเขานะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะมีในส่วนที่เป็น APM นะ APM Plus ก็คือมี Session Replay เข้ามาละนะครับ มีการ Session Replay Track การเกิดปัญหาที่แท้จริงว่ามันเป็นที่ตรงไหนนะครับ เข้าหน้าไหนคลิกอะไรเกิดปัญหานะครับ จะ track ตรงนั้นได้นะครับผม แล้วก็ตัวในส่วนที่เป็น Infrastructure Monitor จะมีการเชื่อมต่อระหว่าง Infra กับ APM Monitor นะครับ ให้มันเชื่อมต่อกันมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้เห็นถึง root cause นะครับ ที่มากยิ่งขึ้นนะครับ มี log management นะครับ log ตัวนี้ก็คือคล้ายๆกับ centralized log เลยนะครับ สามารถ search สามารถทำอะไรได้เลยนะครับทำตัวเป็น centralized log เลยนะครับ แล้วก็ security monitor ครับทำ IAS ได้นะครับ เดี๋ยวไปพูดกันต่อว่าเป็นอะไรนะครับผม ส่วน Cross Platform New Relic จะมีตัวที่เป็น AI นะครับ AI เข้ามา ช่วยในการ ค้นหาปัญหา นะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะช่วยยังไง นะครับเนาะแล้วก็ไปดูว่า ตัว New Relic AI ตัวเนี้ย ทำงานยังไงนะครับ เมื่อผมเจาะในส่วนที่เป็นที่ พูดถึงที่จะมาใน ปี 24เนาะเอาเป็น FY 24นะครับผม 2024 นะครับ ก็เป็นUnify APM เลยนะครับ ผมก็มองได้ ครบทุกอย่างนะครับ เพราะว่ามันจะมีกันทั้ง Integrate ต่างๆนะครับ มี Session Replay อย่างที่บอกนะครับ ก็จะเห็นหน้าเลยว่า track แต่ละหน้าเนี่ยปัญหาเกิดตรงไหน ตรงไหนแดง นะครับ fix bug ได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับผม ตัวนี้เป็น AI นะครับ อย่างที่บอก New Relic AI เราแค่พิมพ์คำถามเข้าไป มันจะตอบเรามานะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่า มันฉลาดยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นโฆษณาที่เขาเปิดตัวออกมานะครับสำหรับ New Relic นะครับ ทุกข้อมูลที่เขาเห็นนะครับ เราสามารถให้ AI เป็นคนช่วยตอบได้ AI จะมาช่วย track ถึง สาเหตุนะครับ ครับ มีปัญหาที่เพจนะครับ ก็บอกว่ามี CPU peak เนาะจากช่วงนี้ นะครับ แล้วเราจะทำยังไงนะครับ บอกว่าเนี่ยมันเป็นที่ error rate ที่มันสูงขึ้นผิดปกติ 200 กว่าเท่านะครับ เราจะลดมันได้ยังไงอะนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแนะนำให้นะครับ แล้วก็หาเส้นทางว่าจะไปแก้ตรงนั้นยังไง แล้วบอกวิธีการแก้ไขนะเป็นที่ get method นะครับ นี่คือความเก่งของ AI ของ New Relic นะครับ ฉะนั้นเราสามารถถามนะครับ ถาม AI เพื่อให้ AI ตอบเรากลับมาได้ นะครับผม อันนี้คือ AI ที่จะมาในเร็วๆนี้นะครับผม แล้วก็ in-app collaboration นะครับ ก็คือเราสามารถทำการติดต่อระหว่างทีมหรือว่าแท็ก นะครับ แท็กการทำงานของทีมผ่านตัว New Relic ได้เลยนะครับผม แต่ละทีมนะครับก็จะมีการประเมิน มีพวกทำ SLA ทำ KPI ต่างๆนะครับ มอนิเตอร์ในส่วนของแต่ละโครงการของตัวเองได้หมดนะครับผม แล้วก็เป็น Telemetry Platform นะครับผมก็ จะมีการ เอา Data นะครับที่ทำให้เป็นTelemetry Data เนี่ยเข้ามาเป็น ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับเนาะมีการกระจายต่างๆนะครับ มีการสร้าง pipeline ต่างๆด้วยนะครับ มีอัปเดต agent อันนี้เดี๋ยวพูดกันต่อนะครับ แล้วก็ end to end นะครับ visibility นะครับผม อย่างแน่นอนก็คือเอา infra มารวมกับแอปนะครับ ก็จะมองเห็นได้เยอะขึ้นนะครับผม ตัวนี้ในการ log นะครับก็คือเอา log มา analyze นะครับผมไม่ว่าจะเป็น log จากแอปจาก infra จาก database ต่างๆนะครับมา analyze ก็คือเป็นคล้ายๆกับไอตัว centralized log นั่นเองนะครับผม ต่อไปในการ query นะครับ ก็จะใส่เป็นฟังก์ชันนะครับ query นะครับได้มากขึ้นนะครับผม ค้นหาได้ละเอียดยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับFull Life Cycle อย่าง IAST นะครับ Interactive Application Security Testing นะครับ ตัวนี้ครับก็จะมาช่วยในการมอนิเตอร์ทางทั้งการ ทางด้านความปลอดภัยนะครับ comply ผ่าน OWASP Top 10 ต่างๆ นะครับผม แล้วก็ช่วยในทีม Security นะครับ ไม่ต้องที่จะไปสแกนช่องโหว่ไป อะไร เป็นครั้งเป็นครั้งแล้วมาให้ตัว Unix ดูได้ตลอดเวลาเลยนะครับมอนิเตอร์แบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็คือของ ที่ผ่านมานะครับเนาะและ ของปีหน้านะครับเนาะอันนี้คือปีหน้ารูปแบบปีหน้า ส่วนปีนี้ที่ผ่านมาที่มีมาแล้วนะครับ ก็คือ ของเดือนเมษายนนะครับเนาะมีทำในส่วนที่เป็นการ query การ analyze นะครับ ก็จะมี ฟังก์ชันเพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วก็ Mobile App Dashboard ใหม่นะครับผมก็ยิ่ง New Relic เขามี template ให้อยู่แล้ว นะครับ เรา จะมอนิเตอร์อะไรเราไปเลือก template เขา monitor Mobile App ก็จะมาดูที่ Mobile App นะครับผมก็จะมีในส่วนที่เป็น dashboard เริ่มต้นให้อยู่แล้ว ก็จะมีในส่วนที่เป็น recommend นะครับ อย่างที่บอกนะครับ คือเราติดตั้งปุ๊บจริงแล้วเราสมมุติเราติดตั้ง Kube เข้าไปนะครับ Agent Kube ตัว New Relic ก็จะมาทำKube ให้เลย recommend ให้เลยว่านี่ dashboard Kube จะเป็นประมาณนี้ ผม ก็คือ มี new error experience นะครับ ก็คือมีการสรุปรวม error นะครับผมในหน้า error เนี่ยจะมีรวบรวมของ error ทุกอย่างนะครับ มาให้ดู นะครับ แล้วก็จะง่ายต่อการ track นะครับ เราดูมอนิเตอร์หน้า error เราก็จะรู้ว่าส่วนไหนที่มัน error นะครับ ที่ผ่านมาในปีนี้นะครับ ก็จะมีเป็น Azure Marketplace นะครับผม มี Kube นะครับที่เป็น dashboard ใหม่ให้นะครับผมมี recommend นะครับ recommend dashboard อย่างที่บอกนะครับผม Monitor Open AI นะครับ Monitor Chat GPT ได้นะครับผมตรงนี้คือ ไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยมีใคร monitor นะครับถามว่า monitor ทำไม ก็ต้องลองดูครับว่า monitor ทำไม นะครับว่ามันจะมี error มีอะไรให้เห็นนะครับมีการแชทเท่าไหร่ยังไงนะครับผม Monitor JFrog นะครับพวกนี้นะครับ พวก Code Stream นะครับก็จะ เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆจริงๆก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โอเคต้นตั้งแต่เดือนกุมภาก็จะมีเช่นกัน นะครับSynthetic Device Emulation นะครับมีการ ทดสอบแบบ ตั้งค่าให้ test แบบ Synthetic Monitor นะครับผม Mobile App นะครับผม โอเคนะครับ ก็ เปลี่ยน tagging ต่างๆนะครับ Azure Native นะครับผมอันนี้ก็ Monitor ได้นะครับ ทำ Vulnerability Management อันนี้ทำได้แล้วนะครับผมก็คือหาช่องโหว่ นะครับผมตรวจสอบช่องโหว่ได้ผ่านตัว Monitor Monitor สามารถ track ช่องโหว่ได้โดยที่ไม่ต้องมี tool ในการสแกนช่องโหว่ นะครับ Monitor ได้แบบ real เลยว่า มีอะไรเกิดขึ้นนะครับช่องโหว่แบบนี้เกิดขึ้นเห็นช่องโหว่แบบนี้ผ่าน production นะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัว New Relic นะครับแล้วก็ครั้งหน้านะครับครั้งหน้าเราจะมาดู ภาพนะครับภาพของ New Relic Software ว่ามันยังไงนะครับใช้งานยังไงใช้งานแค่ไหนเห็นอะไรบ้างนะครับผม
ก็เพื่อนได้พอเข้าใจนะว่า New Relic นี่คืออะไรครับอย่างที่พี่ต้อเล่าให้ฟังมันก็คือเครื่องมือในการ มอนิเตอร์ต่างๆ ที่ทำให้เราเห็นลึกมากขึ้นนะครับหรือเรียกว่า Observability นะครับในข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมี demo ของแพลตฟอร์มให้ดูว่า หน้าตาเป็นยังไง look and feel นะครับจะได้ดูว่าข้อมูลที่เห็นเนี่ยเห็นประมาณไหนนะครับ แล้วก็จะพาดู ทุกฟังก์ชันเลยนะครับ ที่จะเป็นไปได้เนาะในเวลาของเรานะครับ ก็อย่าลืม subscribe นะครับ หรือว่าติดตามเราไว้นะครับ ว่าจะมีเรื่องอะไรใหม่ๆมาเล่าให้ฟังนะครับ ที่เพจ Monster Connect นะครับ หรือว่า Line @Monster Connect ของเรานะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมกับพี่ต้อก็ ขอลาไว้แค่นี้นะครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ